พึบพึบบังบังบัง อ้าวแล้วกี่คุณวิ่งแซงขึ้นมาตอนนี้ ยิงเข้าโกเรียบร้อยโอ้โห
ยังไม่เข้า
ชนเสาชนเสาเฮ้ยชนเสาอีกแล้ว
แล้วยิงเข้าโกไอ้ ยิงเข้าโก
ยังไม่เข้ายังไม่
เฮ้ยเชี่ยอะไร
ไอ้เหี้ย
เข้า
เนี่ย อยากและจังหวะนี้ ตีบอลพลาสติกไอ้เหี้ย
เออกูนะกูนะ
ไป
เมื่อกี้เสียงใครวะ
เอาแล้วคุณกีฮุนยิงเข้า
กูเป็น
นี่
โก
โกกูเป็นโก
กู ไอ้เหี้ย
โอ้แล้วคุณกีฮุนวิ่งมาซ้ำเข้าไป เปลี่ยงไง
ยังไม่เข้าเลย
เตอร์แกล้งโมโหอะไรมาแบบ ไอ้ควายเนี่ย
มึงเลิกพูดดิไอ้โหน่ง หน้ามึงเหมือนพี่โหน่ง
พี่กูส่องหน้ามึงให้กูเป็นกล้อง
เฮ้ยวันนี้วันเกิดบูมแล้วพี่ Happy Birthday บูมยัง
Happy birthday
ขอบใจ
ซี
สีทองมีเงินให้บูมเปล่า
เออ
สัก
โอ้บูม
2-3 ล้านมีไหม
พี่ก็ไม่ค่อยมีตังค์เลยช่วงนี้พี่เกือบตายมาพี่ไปเจอยมบาลมาด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
ไอ้นี่อ่ะ กูเข้า
ฮะ
ICU ไง พี่เป่ายิงฉุบชนะยมบาลพี่ได้กลับมา
อะไร
แล้วเตอร์มันไปเจอโยพบาลแล้วก็เป่ายิงฉุบชนะโยพบาลมามันก็เลยได้กลับมาเว้ย
เออ
50-50 ไปเลยเหรอ
ความดันกูเหลือ32อ่ะ
เกิดจากอะไรอ่ะ
เกิดจากไอ
เรือในกระแสเลือด
ติดเชื้อในกระแสเลือด
เย้ย
ร่างกาย41องศา
ฟังแล้วแย่ว่ะแล้วมึงจะลงเหี้ยตรงนี้เลยนะ
37ลิบดาเหนือ
แค่มึงเชื่อมั่นในฝีมือกูอะ
ตรงนั้นเลยใช่ไหม
เมืองนี้ก็เป็นของมึงใช่เมืองนี้จะเป็นของมึงทันที
อ๋อ นี่เพิ่งหายป่วยเลยเหรอ
เตอร์แกขายได้ปะ กูอยากซ้ำอ่ะ
เพิ่งหายเลย
มึงจะไปซ้ำน้ำเหี้ยอะไรเขาเพิ่งตื่นมาจากโรงพยาบาล
ทางขวาเรา2ตัวนะ
ได้เลย
ไอ้เลวนี่มันเป็นคนเลวด้วยวะ
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่เป็นคนดีเฮ้ยหน้ากูสองตัว
ไม่มีประโยชน์
ลาก่อนตากล้อง
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวกูมารับเดี๋ยวกูมารับกูได้รถกูได้รถ
เห็นไหมแล้วเล่นไงนี่บ๊อบ
โอ้
ลาก่อนตากล้องโอเค
เฮ้ย ช่วยกูก่อน
เห็นแม่กูว่าแล้วมันต้องเปิดด้วยอย่างนี้ตลอดเลยเฮีย
เดี๋ยวกูไปชุบเดี๋ยวกูไปชุบ
เอากูสองศพกูเลยเห็นปะ
ไปแล้ว
สองตัวนะเต้กู
โอ้ยเฮียทู
พีซ้ายพีซ้ายพีซ้ายระวัง
บอกไว้ก่อน
นี่บูม
ดีพี
น็อกกันหนึ่ง
เดือดมาโคตรโหด
เอาชิปไปเจมมาด้วยเดี๋ยว
หูฟังกูอ่ะ
อุ้ยเฮียอยู่ไหนวะฟาด
น็อกสองแล้วน็อกสองแล้ว
สวยสวยสวย
กูชุบบูม
เอามึงชุบใช่ไหม <laughs> ซ้ำใช่ไหม
เอากูทำเตอร์ไงไม่ทุบไม่ทำบูมวันนี้มันเกิดบูมที่ซาร์ดไม่รู้จักเหรอกู
โอ้โห
เออ
ยิงทิ้งแม่งเลย
ไอ้เหี้ยโดนไฟ
เฮ้ยไปช่วยมันก่อนมันจะตายแล้วนั่น
แม่งกูชุบบูมอยู่เพิ่งเสร็จเนี่ย
มันบู๊กันอยู่เลยนะ
มันเล่นคนเดียวได้
โอ้โห
เก่ง
โตแล้วไอ้เหี้ยมึงเป็นเด็ก
โอ้ โหไฟไหม้แล้ว
กูติดไฟกูติดไฟ
ไฟไหม้ไปแล้ว อยู่หลังนั้นเออ
แม่งกู69 นัดอะ
กูยิงเหี้ยอะไรกูแล้วมันเข้าหัวกูได้ไงวะมันยิงเข้าหัวได้ยังไงวะ
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด
เฮ้ย ไอพี่
ไอ้ควาย
เอา
<laughs> เอาไปลงเต็มติ่มเอาไปลงเต็มติ่มอ่ะ
เนี่ยไปลงติมๆดิ
กูก็ลืมไปว่า
กูไม่ไหว
พวกมึงเล่นไม่เป็น
กูไม่ไหว
โอ้โหแม่งกากอะ
พวก กูเล่นเกมไม่เป็นไอ้เหี้ย
ไปรูทคืออะไรวะ
แล้วเกมกูค้างหมดแล้วเจอบนเครื่องบินทุกคน
พี่กูว่าคอมกูก็ให้ไปตั้งเยอะตั้งแยะแล้วทำไมมันไม่มีพัฒนาเลยวะ
แม่งมันแก่ได้เปล่าวะ
ไอ้เหี้ยมันไม่ลง Windows 11 ไอ้สัส
โอ้กูให้มึงไปแล้วนะคอมมันดีมากไม่ใช่เหรอวะ
มันต้องได้ Windows 11 มันยังงมงายกว่า Windows 10 ไอ้เหี้ย
ไอ้มึงพูดอย่างงี้มันกระทบกูนะอโปไหมเตอร์ไหวไหมอโปเนี่ย
ไหวสบาย แต่โหมดนี้แม่งเหนื่อยหน่อยนะแต่ก็เล่นได้แหละสบาย
มันค่อยๆเล่นไงค่อยๆเล่นคือมันหมดยุคพวกผมแล้วอะที่จะสู้พวกเด็กรุ่นใหม่ใน PUBG
เออพวกกูเก่งแบบกินไรเว้ย
เออว่ะตอนนั้นบูมโอ้โหบูมเก่งแบบเขียนชื่ออีกฝั่งเลยใช่ไหมใช่ไหมยิงแม่นเข้าหัว
เอาไม่ได้โปรไอ้เหี้ยกูเคยถ่ายคลิปแล้วกูยิงสดเลยตอนนั้นน่ะ ยิงให้ดูเลย
ยิงให้ดูเลย
จริง
<laughs> แม่งไงไม่ใช่โปรเหรอ
คนละคลิปกันกูอัดคลิปลงแนวเลย
โอเคโอเคโอเค
หาว่ากูใช้โปรแล้วยิงไปแม่งจะปัดตัวไอ้เหี้ย
เชื่อ เฮ้ยเดี๋ยว
หนึ่งตี้อุ้ยเหี้ยของ
หนึ่ง ข้างๆมึงเลยอ่ะมันลงตึกสูงกันหมดเลยเราไปลงตึกต่ำดีกว่า
หยุด
โอ้
ลงแล้วมาปะทะสักทีได้ไหมวะ
มันไม่มีทาง100 คนยังไงต้องมี
มันทำไงอ่ะพี่ก็ต้องแบบแอบหลังกำแพงอะดิเพื่อน
เดี๋ยวกูแอบหลังกำแพงให้
แบบเก็บปืนแอบหลังกำแพง
ใครวะอ๋อ
ยิงได้แล้วก็ขิง
เมื่อกี้กูก็ไม่มีกระสุนด้วย
กูกากไงเมื่อกี้
มีปืนอย่างเดียว
เห็นปะกูยังตายก่อนมึงเลย
เห็นดิทำไมจะไม่เห็นล่ะกระจอกขนาดนั้น
ถ่อมตัวให้ก็ไม่ได้ พร้อมเซาคนอื่นทุกเมื่อเลย
ไม่มี
มันก็พูดตรงๆ
<laughs>
<laughs>
มันอยู่ตรงไหนกันวะ
มันอยู่แถวๆนี้พี่
ไอ้เหี้ยแถวนี้ไม่มีรถเลยวะ
เนี่ยที่กูวงกลมให้โอเคปะ นี่ที่วงกลมเนี่ยตีเส้นให้
แล้วก็มีใกล้ๆกูแถวเนี้ย mark กูที่กู mark เนี่ย แต่กระสุนกูมีแม็กเดียวเดี๋ยวหากระสุนแป๊บ
ยังไง กู มีแม็กเดียวเหมือนกันอะ
เฮ้ยหน้ากูเลยหน้ากูเลย
กูมาแล้วเจมกูมาแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งวิ่งนะพี่
mark เขียวมีนะ
กูมาแล้ว
mark สอง mark สอง mark สอง
แล้วกูเห็นแล้วกูพยายามจะ mark ให้อยู่ คลิกสิเนี่ยเอาต้นไม้เหรอ มันสองตัวเจมมันสองตัว
มันอยู่ตึกหน้ากูก็มีนะนี่ตรงนี้ตรงนี้
มันสองตัวนะ
4 4 v 4
สัตว์ได้เกือบได้ยิงแล้ว
เห็นแล้ว
สวยสวย
สวย
โหพวกมึงแม่งอยู่กันเป็นทหารโคตรมีระเบียบเลย
เอามันบูมเอามันบูม
ตายไปแล้วไอ้เหี้ยโง่
ตัวนึงหน้ารถหน้ารถหน้ารถ
เฮ้ยบนหลังคาบนหลังคาบนหลังคาด้วยบนหลังคาบนหลังคา
บนหลังคามีหน้ารถด้วยมีม้าเขียวม้าเขียวนี่
เข้ามาเข้ามา โอเคโอเค โอเคเฮ้ยโอ้โห
ข้างบนน็อกข้างบนน็อกข้างบนน็อก
ยัดแม่ยัด
ได้ไงวะ
ตรงไหนวะ
อยู่ข้างบนบนหลังคาบนหลังคามาก็มา
บนหลังคาเลยบนหลังคา
mark ไหน mark เขียว
สักเบิก
mark เขียวนะ
บนหลังคาม้าเขียวน็อก ไปแล้วเข้าไปช่วยเพื่อนแล้ว
พี่ระวังขวา
เชี่ยโดนเนต
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
กูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้
กูโดนกระเด็นได้ไงวะสัตว์
เนี่ยตึกบนหัวเราเนี่ยแหละ
ไอเตอร์จะได้เหรอระวังนะเพื่อนไม่มีใครตามมึงเลย
โอเค ไม่เป็นไร
กูเล่นไม่ได้นะกูไม่มียา
เชื่อมือกูมึงแค่เชื่อมือกู
หรือจะได้ตามไอเตอร์ไปดีวะกูมียาให้มึง
โอเค เออได้ตาม
ไปไป
ไปเลยกู
ไปไปไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยกลัวอะไรได้หลายคนนะ
มันอยู่บนตึกกูนะมันอยู่บนตึกกูนะ
อยู่ตึกกูคือตึกนี้สินะโอเค
เออบนตึกเนี่ยตึกที่เราอยู่ตอนนี้เลย
เข้าไปด้วยกัน
เข้าไปด้วยกัน ไอ้บุมนี่ยา หลัง
ไม่มีลูกซองให้เอามันเลยวะ
มี M24 เหรอวะ เฮ้ยตรงนี้มียาอีกอัน
มีสองตีด้วยดิ
เราวิ่งออกไหมล่ะไม่ต้องเสียศักดิ์ศรีหน่อย
เดี๋ยว ก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะแล้วแต่นะ เฮ้ยเสียงมีเสียงเดินปะ ข้างนอกอ่ะมันได้ยินเสียงเดินข้างนอก
นี่ไง
มันอยู่ตรงกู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 มันกระโดดออกไปข้างนอกอยู่ฝั่งนู้นฝั่งกำแพงริมนู้นสุดสุดสุดนู้นเลยเออ
นี่ไงว่าแล้วได้เสียงเดินข้างนอก เออ
สองตัวนะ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 
น็อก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  น็อกไปตัวหนึ่งน็อกไปตัวหนึ่ง
โอเค
เฮ้ยเฮียมันจะมีผีอยู่เฮีย
เฮ้ยข้างล่างสองตัว
เอา โอ้โหชิบหายแล้ว
สองตัวไอ้เฮียตรงกูโหแม่งเยอะมากอ่ะ
สองตัวโอเค โอเคโอเคบนตึกหนึ่ง โอ้โหชิบหาย
กูวิ่งขึ้นไปเจอผีอ่ะ
ไอ้เฮียข้างล่างแม่งมันอยู่หลังกูด้วยตัวนึงอ่ะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
มันง้างระเบิดอะไรของมันอะ
เต็มไปหมดเลย
แป๊บนึงนะ ถ้ามันได้เข้ามากูยิงมัน
ปีศาจนั่งดูซะแล้ว
พี่รันไปแล้วไปแบบไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอ้ข้างบนตายข้างบนตายเจมส์ข้างบนตายแล้วเจมส์
ไม่ได้ยิงสักนัดเลยซ้ำกูอ่ะ
ไม่ไปเลย
นี่เด้
น็อกสองเจมส์น็อกสองแล้ว
โอเคโอเค
เฮียนี่อัก
ข้างบนข้างบนมีอยู่ข้าง
บ้าเหรอ
ทำไมกระสุนมันเข้าหัวได้วะพี่
บนมีอยู่ข้างบนมีอยู่
ทำไมมันไม่เห็นดีดเลยทำไมไม่เห็นดีดเลยวะ
ข้างบนมีอยู่นะ
น็อกชัวร์ตัวนั้น
อุ้ย
น็อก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 
โอ้
โอ้เฮียมึงโหดว่ะ
ไม่ชินเลย
อยู่ค่อยมามันเอง
กูปาระเบิดขึ้นไปที่มัน เอ๊ะกูได้ยินเสียงเตอร์
เราเจอศพพี่บูมนอนอยู่
ฮะโอเคโอเคดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้เดี๋ยวกลัวไปหาเดี๋ยวกลัวไปหา
อยู่ตรงกูอยู่ตรงกูอยู่ตรงกู ข้างนอกข้างนอกริมกำแพง กูควันกู
จริงเหรอ
มึงคุยกับใครมึงคุยกับใครดูด้วย
ควันกูควัน
นี่พีเตอร์นะเว้ย
เอ้ยเอา
อุ้ยนี่ไ
ให้ปาหัวแม่งเลยนก
เฮ้ย
งสัตว์เจอเจ็บไหมไอ้เหี้ยเจ็บเปล่า
หัวนกไอ้เหี้ย
เย้กูจะไป
ร้องเลยดิหัวโนเลย
มึงเยี่ยมปากเยี่ยผีสัตว์
เออ
เฮีย
กูจะ
ปูดอ่ะ
แล้วลูกละ2
เอ้ยอยู่ฝั่งกู
กิโ
ไอ้เหี้ย
ฝั่งกู
ล
มึงดูไอ้บูพูดไม่หยุดมึงบอกให้กูเยียบปากไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างกูอยู่ข้างล่างกู
โอ้เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากอยู่ตรง
โอเคโอเครู้เรื่อง
มุมนู้นมุมนู้นมุมนู้น ฟังเสียงเท้า มันจะมาซ้ำกูแล้วเตอร์มันจะมาซ้ำกูแล้วมันจะมาซ้ำกูแล้วซ้ำกูแล้ว
กูชุบได้กูชุบได้กูชุบได้แต่เราต้องเอาตัวเราไปก่อน
โอเค ยังอยู่ตรงศพกูอยู่ โอ้ยเอ็ดแม่
เฮ้ย รีไม่เร็วอ่ะ
ไปกูชุบ
ชุบเหอะชุบเหอะชุบเหอะอยู่ไกลๆดิ
อันนี้ศพใคร
ศพเจมขวามือนี่ศพเตอร์เอ้ยศพ พี
กูอยู่ข้างใน
เดี๋ยวนะ
เนี่ย
กูอยู่ตรงบันไดในบ้าน
อยู่ในบ้านบูมอยู่ในบ้าน
เกมมันมีแต่พวกเล่นแบบเนี้ยใครอยากเล่นด้วยดูดิ
คนแบบไหนวะ
มีคนแบบไอ้เตอร์เนี่ย
อ๋อ
<laughs>
มันมีแต่พวกเก่งใช่ไหมหลังๆ PUBG
พวกกูแม่งปืนขึ้นสวรรค์หมดไอ้เหี้ยกลับกันพวกมันยังปืนยังอยู่บนดินอยู่เลยไอ้เหี้ย
เออ กูไม่ต้องแบบตั้งสติในการยิงนะจะยิงแล้วนะครับเหี้ยกูต้องแบบกั้นหายใจจริงๆอะ ว่ามันชุบนานอย่างวะ
มันจะบวกชิปวันละอันละ5 วิ เดี๋ยวนี้
เฮ้ยพวกกูเกิดแล้วไง
มาแล้วกูมาแล้วไง
มาแล้วไงเหี้ย
พวกกูอยู่ด้วยกัน
กูกลัวตายบูมอ่ะ
เฮ้ยไปไกลๆเลยป่ะบุมว่าตรงนี้ไหม
เนี่ยถ้ากูเกิดลงมาแล้วกูไม่หารถจะเป็นอย่างนี้แหละ
ตรงไหน
เนี่ยมุมนี้เลยปะ คือเอาตรงคือ PUBG หลังๆมานี่ปืนยิงยากมากนะยากกว่าเดิมจริงๆอ่ะเหมือนพยายามจะ nerf ปืนแต่แบบมันก็
ไม่กูไม่ได้ยิงไม่โดนกูไม่ได้ยิงด้วยซ้ำเลย
อ๋อ
เหี้ย
แต่แบบมันยิงยากจริงๆเว้ยจริงๆมันดีดขึ้นฟ้าหรือมันเหวี่ยงไปมั่วเลย
ไอ้เหี้ย เจอล่มเนียอัตโนมัติกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่มี nanomachine ที่มึงชอบด้วยเอาปะพี่กูเอาไปให้
เอาเลย
เตอร์มึงรู้จัก nanomachine ปะ
คืออะไรวะ
<laughs>
มันคือตาข่ายพังพาหนะหรือเปล่า
มันรู้ได้ไงมันรู้ได้
ไม่
ล่องหน
ไงวะ
ล่องหนนะ
รู้ได้ไงวะ ตอนกูฟังครั้งแรกกูด่าแทบตายเหี้ยอะไรคือ nanomachine
กูรู้ว่า nanomachine ในเมทัลแก่ไอ้เหี้ย
<laughs>
ต่อยไม่เข้าเลยไอ้เหี้ย
ไอ้ข้างๆเขายิงแล้วระวังเด้อเด้อ
แข็งไอ้เหี้ย
เออ เตอร์ไปไหนอะ
โอ้
เนี่ยแถวนี้อยู่ได้แถวนี้อยู่ได้ก่อน โอ้โหวงไปไหนวะน่ะ
โหวง
เฮีย
เอาไง
เราต้องไปนี่นี่ดิตามถ้า
เออ เราอ้อมซ้ายปะล่ะซ้ายไม่มีเสียงยิงเลยนะขอบวงซ้ายอะ
ซ้ายบ้าน มันไม่มีที่เล่นต่อนะของวงซ้ายอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่แผนที่อ่ะมันไม่มีที่เล่นต่อ แต่บ้านสองนั้นมีคนแน่นอน100%เพราะเราเป็นคนยิงมันน็อก
กูเห็นในเมืองมีแบบมีรถหรูอยู่ด้วย
ซ้ายบึ้มมันซัมเบ้แน่นอนเอ้ยเฮียบนหลังคามีบนหลังคามีขับงั้นขับตามมานะขับตามมานะขับช้าๆนะไม่ต้องขับเร็ว
ไม่ เราไม่ได้ยิงมันน็อกเลย
เห็นได้ยังไงวะ
ขับช้าๆ
กูเห็นแต่ทุ่งข้าวเนี่ย
มันคือสายตาคนเล่นแรงเลยนะ
เออ
ทางขวาเนี่ยบ้านขวาเนี่ยสองตัว
บ้านขวาสองตัว
บนหลังคามันมองเราอยู่
โอเค
ไหนบ้านหลังไหน
ไหนว่าหลังไหนมันมีคนวะ
ขวาขวา
ขวา
เออ
ไหนวะ มึงไม่ได้บังเลยซ้ำอ่ะ
เดี๋ยวได้ยินเสียงเปล่า
เราอยู่ไหนล่ะก็ได้ยินเสียงอ่ะ
โอเค
เฮีย
เราจอดบนเขาได้นะรับหลังให้ดี
ได้เลย
ระวังควันดำตรงนั้นนะ คาร์บอนมอนอกไซด์
เฮ้ยพี่
โอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เอาเราไปดี
เอาขับขึ้นมาขับขึ้นมากูขับไม่เก่ง กูแม่งไม่มีคูณ6คูณเฮียคน
โอ้โห ฝากชีวิตไว้กับพี่ซี
เตอร์อยู่นี่
ไหนไอ้เหี้ย
ไหนวะ
นี่ mark โกดัง
ไหนวะ
ตรงนี้ตาย
โกดังโกดังโกดัง
ฮะโอเค
โกดังสีส้มโกดังสีส้ม
อะไรอ่ะ
เฮ้ยบนหัวมาบนหัวกูมา
โกดังสีส้ม
บนหัวด้วยเหรอ
บนหัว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 ใช่บนหัวจอดรถแล้ว
เฮียจอดรถไอพี
กูจอดตั้งนานแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ บนหัวกูเลยบนหัวกูเลย
โอเค
เวลา
ตุ้ม
ตุ้ม
โอ้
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 Superior Fire Take Cover
เออสวย สวยสวยสวย
หมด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 
เฮ้ยมาทางนี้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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยมีคนมาอีกมีคนมาอีก ขอยาหน่อย
เฮ้ยไอ้มึงมีไอ้สัตว์
กินยากินยากินยา
มี
เอาเก็บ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 
ไม่ต้อง ไม่
เฮียนี่แม่งเบื่อกว่าพี่ เฮ้ยมันมาระเบิด ทางกู40 40ที่40 นะกู
ดูอยู่ช่วยดูอยู่โอเคโอเคที่ดูอยู่ เฮ้ยโกดังล่างต้องวิ่งมานะเดี๋ยวเฮ้ย
ใช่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 
หน้ากูมา
หน้ากูมา
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ที่
ช่วย
mark ที่ mark
โอเค
โอเคอ่ะทางนี้ทางนี้ที่มาร์ค
เอาเลยเอาเลยดูกันไปเลย โอ้โหภูเขาเราแม่ง เขาเราแม่งโคตรแย่เลยเอาตรงคือมันสูงก็จริงแต่แม่งเข้ามาได้ทุกทางเลยว่ะ โว้ว ปืนเนี่ยดรอป
ปืนดีจังครับ
ได้แล้วตัวหนึ่งไอ้เหี้ย
สวยสวย
เกมปืนโคตรดี
อุ้ยอุ้ยเหี้ยเจ็บดำไอ้สัตว์
น็อกน็อกน็อกเอ้ย
ระวังระวังระเบิดระวังระเบิดโอ้โหแล้วตีอะไรมาอีกวะเนี่ย
แม่ยิงกูเจ็บหัวเลย
มันน่าจะโดนเข้าหลังปะ
กูยิงไปสองไอ้กูยิงไปทั้งหมดสามตัวนั้นที่นับได้ตอนนี้
สวยสวยสวยกูปาระเบิดเข้าควันกูปาระเบิดเข้าควัน
มันอยู่ไหนวะ
หิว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  สวย
มึงเห็นกันได้ยังไงวะ
ไอ้เชี่ยมันเน็ต
แล้วนี่ใครมาอีกวะเนี่ย
แล้วอุ้ยแม่
อุ้ย
โอ้ย
เต็มหน้าเลย
แต่ได้
หายละ
มงเต็มหัวเลย
ไอ้เชี่ยกูยิงกดอย่าเข้ามาไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้บุ้มเน็ต
ชุบชุบชุบ
ว้าว
ไอ้เชี่ยนี่แม่ง
ว้า
โอ้เลยอ่ะ
อุ้ย หมดเลยหมดเลย
โอ้เจอระเบิดไปหมดเลยทั้งตี้เลย
ไอ้เชี่ยนี่แปลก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  คุณตี้นี่หว่า
โอ้โห
พึบบังบังบัง อ้าวแล้วกี่คุณวิ่งแซงขึ้นมาตอนนี้ยิงเข้าโกเรียบร้อยโอ้โห
จนเสา
ยังไม่เข้า
เตะบอลเข้าโก
จนเสาเฮ้ยจนเสาอีกแล้ว
ยังไม่เข้า
ยิงเข้าโก
ยังไม่เข้ายังไม่
ไอ้เชี่ยอะไร
ไอ้เหี้ย
เข้า
เนี่ย อยากและจังหวะนี้ ตีบอลพลาสติกไอ้เหี้ย
กูแล้ว
ไป
เมื่อกี้เสียงใครวะ
เอาแล้วคุณกีหุ่นยิงเข้า
กูเป็น
นี่
โก
โกกูเป็นโก
กู ไอ้เหี้ย
โอ้แล้วคุณกีหุ่นวิ่งมาซ้ำเข้าไป เปลี่ยงไง
ยังไม่เข้าเลย
ไอ้เหี้ยสนุกกว่ายิงอีกไอ้สัส ทำโหมดเตะบอลมาดิ
บอลพลาสติกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยสมัยก่อนโรงเรียนกูแม่งโรคจิตเว้ยมันไปซื้อบอลพลาสติกมาผ่าแล้วมันก็เอามาประกบประกบประกบกันเรื่อยๆเคยทำปะ
ไม่เคยอ่ะน่าจะเก็บตีนหน้าดู
เออแม่งเอามาประกบกันไว้ให้บอลมันหนักเว้ยแล้วมันก็เตะกันเหี้ยแล้วมันเตะอัดกันโอ้โห
แต่
โคตรปวดอ่ะ
ฮะว่าไง
แล้วกูคนไม่ชอบเล่นฟุตบอลเลยแล้วแม่ก็ให้กูไปเป็นนายโกกันนะแล้วก็เตะอัดกูไอ้เหี้ย
เตะอัดโคตรเจ็บเลยเว้ยเหี้ย
เตะอัดกูไอ้สัตว์เข้าหน้าเข้าตัวเข้าตีนมันเจ็บชิบหายไอ้เหี้ย อันนี้แหละ ถ้าเมื่อ10 ปีก่อนแล้วรถระเบิดนั่นแหละบอกว่าก่อน
<laughs>
<laughs> รถจะดำ
เฮ้ย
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 บ้านเฮียนั่นมี
บ้านขวาไกลๆยิงกัน
บ้านนี้เลยนี่บ้านเนี้ย
ไม่ใช่บ้านนี้ไม่ใช่บ้านนี้
บ้านนี้
เออเถียงกันเลย
ใช่เหรอบ้านนี้ไม่ใช่เหรอ
กูรอเสพอยู่
บ้านไกลบ้านไกล
อ๋อบ้านนี้ใช่ไหม
นี่ คนเล่นแรงนะเว้ย ห่วงคนเล่นแรงเลยนะ
นี่ไงป้าดูขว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 าไอ้ป้าเอาดิน็อกอยู่
เออนั่นนะฮะ เชื่อละ
อะไรกันวะ
ยิงเฮียอะไรวะ
เฮ้ยแล้วกูยิงโดนเอ้าไม่ใช่กูเหรอ
อยู่นี่แล้วก็อยู่นี่อยู่นี่ที่กู mark อยู่ที่กู mark ที่กู mark
ว้า
แม่งกูยิงมั่วชัดเลย ไม่มีทรงเลย ปอดกูแดงแล้วอ่ะ
<laughs> กูแม่งก็ไปยิง กูยิงไม่โดนเลยเฮียกูไปก่อน
เกมปอดกูแดงอ่ะ
เออไป
โอ้ย
โอ้เฮีย
แพงแพงแพงขึ้นไปอยู่ข้างบนนู้นดีกว่าน่าจะได้ยิงเยอะ
กูว่าไปจากที่นี่เหอะไอ้เฮียจริง
ไม่สู้เหรอ
นี่มันมุมได้ยิงเลยนะ
อ่ะมุมตายเลยเนี่ย โป
มันปา
เฮ้ย
ชิงกีก็
ระเบิดขึ้นมา
หน้า
ยิงเราได้
ไม่ได้นะไปมึงรู้เปล่า
กูหน้ากูมีตัวหนึ่ง
โอเค
ตายเลยตัวนี้ตายเลย
สวยสวย
เดี๋ยวจะไม่มีที่เอาไอ้นี่อ่ะเขาเรียกว่าไม่มีที่หนี
โอ้ มันยิงเรามาแก
อย่ายิงอย่ายิงยางพวกกู
โอ้ ไม่ไหวแล้วยางจะแตกยางจะแตกทางซ้าย
โอเครอด
เตอร์ล้อซ้ายหน้ายางจะแตกจะแตกละ
ไป
ไหน
เนี่ยลองเข้าไปดู
อ๋อแตกข้างหนึ่งว่ะมันเจ็บมันเจ็บ
ล้อ ใช่
เดี๋ยวขับให้บูมพี่ขับให้บูม
ซ้ายหน้าจะแตกละ แม่งพูดมันอย่างอื่นแตกเลย
โอเครอได้
โอเค
ไม่คนเหลือเยอะจังอะ
กูไม่รู้จะพาพวกไปแอบไว้ที่ไหนไอ้เนี่ย แต่ตรงคือ
กระต๊อบไงสักไม่ก็นี่โกดังคู่
กระต๊อบ เดี๋ยวนะขอดูเหมือนตรงนี้ไม่มี บ้านนี้ก็ไม่มีโกดังคู่เหรอ
เออโกดังคู่นั่นมุมแชมป์เลยนะสมัยก่อนอ่ะ
กูจำไม่ได้แล้วว่าได้แชมป์ตรงไหนบ้าง
กูลืมไปแล้วนะว่าชีวิตกูเคยเล่นอยู่ที่นี่
มันนานแล้วละเกินในที่
ใช่
มันไม่มีมุมยิงฟรีไง
นี่ดิเฮียโกดังนี่คือโกดังแห่งชัยชนะเลยนะจริง
โอเค
เฮ้ยมีสายฟ้าซูสด้วย มีหมวกไหม
เมื่อกี้ถ้ามีคนไล่ยิงกูตายแล้วไม่มีตายตามประตูแล้วนะ
<laughs>
อยากได้หมวกอะ
เอาไหมอะ
เอาดิไหน
อ่ะ
เฮ้ยมีคนยิงข้างบนหัว
ไหนวะ
แม่งไงมี first aid ให้กูบ้างวะไอ้เหี้ย
เนี่ย
<laughs> กูมีอันนี้
เฮ้ย first aid
หนึ่งอัน โอ้โหนี่โดนโปชิกิยิงอีก <laughs> จะโชว์หน้าไม้แค่นั้นเหรอวะพี่
หืม อะไรวะหน้าไม้อะไร
นั่นคือหน้าไม้ปะ
ไม่ใช่ปืน
อ๋อ M249 โอ้โห
อ้าว
ตอนแรกกูคิดว่าหน้าไม้ดูดีๆแม่ง M24
โอ้ โหปืนมังกร
อะไรวะ
มันมีออร่าตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
นานแล้วปืนเก่าแล้วนะ
เดี๋ยวกูขึ้นไปตบให้แป๊บนึง
เป็นปีแล้วด้วยปืนเนี้ย
เฮ้ยไอเตอร์ขึ้นปะ ตามก็ตาม
เอารถไปด้วยเอารถไปเอารถไปด้วยเอารถไปด้วย
ไม่กูดูให้
รถมันจะได้ยินเสียงอะดิ
เที่ยวรถมา
<laughs>
สวย
น็อกหนึ่ง
ขวามีนะขวาไกลมีนะไอพี่ระวังหน่อย
อยู่ในควันนี้ ที่รถที่มันรอดไปได้ปะ
มันมีตีหลังมันเนี่ยอยู่ข้างหน้ากูเลย160นี่อีกคันหนึ่ง มันวิ่งขึ้นมาใกล้แล้วนะ
ตรงไหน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 
เนี่ยตรง106
อ๋อโอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
อีกตีหนึ่งเต็มตีเลย
มาโดนยิงมาโดนยิงมาโดนยิง
มันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่ด้วยเราแจมอยู่
เออ ตัวนี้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 ตัวหนึ่ง
ต้นควันตัวหนึ่งแล้วก็ต้นหน้าเตอร์ตัวหนึ่งเลยต้นมาร์คส้มอ่ะเห็นปะ ข้างหน้าเลยอ่ะ ข้างหน้าฮีเตอร์อยู่เลย
น็อกหนึ่งตัว
สวยสวย
ไม่เห็นที่เหี้ยอะไรสักอย่างเลย
เย้ย
มึงมี scope ปะมึงอยู่หลังต้นไม้แล้วมึงก็ส่องก่อนด้วยเพื่อนใจเย็นๆ
โอเคตายเหลือต้นนี้เหลือต้นนี้
กูใช้คูณ6เลยกูใช้คูณ6เลย
ต้นไหนต้นเขียวอ่ะ
ต้นเขียวต้นเขียวต้นเขียว
กูจัดให้กูจัดให้
ยังอยู่อยู่หินนี่
ยังอยู่หินนั่นแหละ
เห็นละ อุ้ย
โอ้โห
กูยิงอยู่พอดี หินเหลืองหินเหลืองพี่ ยิงเร็ว
โอเค
ตายเลย
โอเค
ไปละเข้าวงดีกว่า
ไปเก็บของเก็บของ เชี่ยกูยิงใครไม่ตายเลยวะได้แค่แบบ damage โง่ๆอะ โอเคเตอร์เราต้องไปตรงนู้นเลย
ต้องขึ้นเขาเลยใช่
เขาโอ้วะไม่เล่นในหลุมอะไรอย่างงี้หรอ
หลุมไหนหลุมไหน
แป๊บนึงนะ
มึงเดินขึ้นไม่ได้นะเอาลองดูอ่ะเดี๋ยวจะให้มึงคำนวณนะ ลองดู
ตรงนี้มันคือเขาใช่ไหม
อ่ะใช่มันนั่นคือเขา
โอเค
นี้แต่ถ้ามีคนบนเขาอะหลุมมึงขึ้นเดินออกไม่ได้เลยคือหลุมนั้นอะ
โอเค
เดี๋ยวพอมึงขึ้นไปบนเขาแล้วมึงจะเข้าใจ มึงจะเห็นภาพ แต่บนเขาคิดว่ามันสวยเกินน่าจะมีคนระวังด้วย
เชี่ยแม่งเล่น PUBG มันตึงจังเว้ย
เป็นเพราะเวลกูสูงไง มันขับออกเลยมันขับถอย บนเขาเอ้ยมีอีเมอร์ใช่ป่ะใครมีคนโดดปะเนี่ย
เอาไป
ใช่ใช่ใช่ดูหัวไว้ด้วยนะดูหัวไว้ด้วย
อ๋อไม่มี เออ โดนลักไก่มานี่ฮาเลยนะ
แล้วพวกกูเวลน้อยกูตีเบาไอ้
เออ
<laughs>
<laughs> เนี่ยพอเราขึ้นมาอยู่มุมตรงนี้เราจะเห็นภาพชัดเลยว่าเดินออกไม่ได้
โอ้หน้าเลยหน้าเลย
เฮ้ยข้างหน้ามี
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ กู mark ไงวะมันอยู่หลังหินน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วนี่หินนี่ก็มีหินนี่ก็มีหินนี่ก็มี
ใช่ใช่ใช่ระวังนะมันได้เปรียบเรา
อู้ยแม่แม่นจังสัตว์
ที่นี่มันตาดีนะ
เออ
อุ้ย
เฮ้ย
เออกูเดี๋ยวกูวิ่งให้
ไอ้เหี้ยชื่อไม่ถูกต้องด้วย
แล้วแม่วัดเลยละ
กูยิงโดนไป3 นัด4 นัด
เตรียมลงนะมันไอ้เหี้ยชื่อมันไม่ถูกต้องอ่ะ
มันต้องหลบ มันต้องหลบ ใช่เหรอชื่อมันแปลกๆเหรอ
เออ ชื่อมัน ID W B B อันตรายพวกนี้เนี่ย
เฮ้ยมันอ้อมซ้ายมาแล้ว
กูอยู่หลังต้นไม้มึงยังเห็นกูอีกเหรอวะ ใบไม้ขนาดเนี้ยนะ
เฮ้ย ตายเลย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 
เชี่ย โอ้เชี่ย
แล้วคุณตี้ใช่ไหม
คุณตี้อะไรนี่รถถังไอ้นี่รถถัง
โอเค
มันจะมีรถถังไหมว่าขโมยรถถังไปปะ
เจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอมาแล้ว
เฮ้ยจอกูไม่เห็นใครเลย
นู่นนู่นอยู่บน สูงสุดของเขาเลย ตรงนี้ละ
เห็นละ
เชื่อกูต้องไปเอารถมาใช่ไหมเนี่ย พวกมึงระวังนะระวังหัวกันหน่อยนะ
เฮ้ย เออ
กลัวแบบ
เฮ้ย
นี่ไงเราบอกกันหน่อยนะ
เย้
เฮียหน้ากุนกีหุ่นออกเลยเฮีย
<laughs> โดนดึงหน้ากากเลย
กีหุ่นหน้าออกเลย
<laughs> โดนดึงหน้ากาก
ยิงแรกไม่ไหวเลยว่ะเฮีย พี่มี first aid เหรอ้
โอ ยโอ้โห
เออมีไหมล่ะกูเอาให้
เอามึงเอาไปอ่ะมึงเอาไปมึงเอาไป
ขับรถขนาดนี้ยังยิงโดนอีกเหรอวะเนี่ย
เอามาชุบกูดีกว่า
ถ้ากูจอดตรงนี้แล้วกูตายอีกนะ แม่งโปและไอเวน หิวแป๊บ
พี่มีคูณ6ไหมไม่มีไหม
เฮีย
เอาไปเอาไป
ว้า
เอาแลกคูณ 4กูแลกคูณ4
เฮียหมอท่า
กูโดนหมอท่ายิง
กูเอาไป
โอ้ปะเนี่ยไปดึงไอ้เจมส์ไปดึง
แป๊บนึงดู
ดึง
ไอ้เจมส์ข้างหลัง
กูดึง
ดึง
ไอ้เฮียหมอท่ายิงมาโดนได้ไงวะ
เอาว่ามันคำนวณดีว่ะเฮีย
โอ้พี่เอา first aid กูไปอีกอะ
อืม
อ่ะนี่หนึ่ง
มาอีกลูก
เฮ้ย
แม่โดนพวกเราปะดิ
เฮ้ย โอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน มันน่าจะยิงสุ่มมาแบบมั่วๆกูหมดแล้วนะ first aid กูเหลือหนึ่ง
โอเค
พี่เอาเนี่ยยาน้ำปะมียาน้ำ
ไหนวิเตอร์อยู่ไหนวะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ในเมือง
เฮ้ยรถเราระเบิดเลยปะ เราคงต้องลงต่ำว่ะ
โอ้ยเฮียต้อง
โอ้โหเหี้ยวงอย่าง
ถ้าไปฆ่าตีหน้าก็ต้องฆ่าตีหน้าจริงๆอ่ะโอ้โหยาก
โอเคโอเคควันปะควันปะ
โอ้ยกูเจ็บ
โอ้โหเย็ดแม่
ไอ้เฮียตีเฮียเนี่ยอันตรายตีเฮียเนี่ยอันตราย
กูเจ็บมาก กูเจ็บมาก
ไอ้เชี่ยนี่ยิงโคตรแม่นเลยเว้ย
ตีเฮียนี่ทั้งตีเลย
ควันสาดควันเลยกูสาดควันเลยเดี๋ยวไม่ได้ใช้อะไรเหี้ย
นี่ไง มึงระวังให้เนี่ยตีเฮียเนี่ย ชุบไม่ได้หรอชุบไม่ได้หรอ
โอ้โห เหี้ยอะไรวะนั่น โอ้
เฮีย โอ้ยมันสมบูรณ์แบบเลยเฮีย position มันอะ
เออ
คิวศูนย์
ที่มาทำก็แค่ เล็งลงมาเฮีย
เวลกูเยอะไง
กูไม่กาก
อะไรไม่ได้
ไม่ไหวแล้ว
อะไรไม่ได้
พวกผมไม่ไหวแล้วทุกคนพวกผมก็จอก